เช้านี้หมู่เจ้าได้หยังกินข้าวน้อพี่น้อง มื้อนี้นั่นแม่อันดากะสิอาศัยอันกับข้าวยายน้อยคือเก่าเนาะจ้า กับข้าวยายน้อยนี่เขาเจ้ากะสิมาขายอยู่ตลาดสดปราสาทเด้อค่ะพี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่งแหน่ เมนูมื้อนี้มีแต่เมนูแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง เมนูของยายน้อยมื้อนี้นั่นกะสิมีอัน อันนี้แกงอีหยังน้อนี่ กะสิมีแกงพะแนง มียำหัวหมู มีลาบหมู แล้วกะสิมีแกงหน่อไม้สด นอกจากนั้นแล้วก็ยังสิมีแกงจืด มีพะโล้ขาหมูใส่ไข่ แล้วก็สิมีต้มยำขาหมูนำเด้อค่ะพี่น้อง กับข้าวของยายน้อยในแต่ละมื้อนั้นเขาเจ้าก็สิเฮ็ดมาหลายเมนูแบบนี้เลยเนาะค่ะ กับข้าวของลาวนี่พี่น้องบ่ต้องย้านว่ามันสิบูด เพราะว่าลาวลุกเฮ็ด เฮ็ดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วลาวจั่งเอามาขาย ถามว่าลาวมาขายตั้งแต่จักโมงว่าติพี่น้อง ยายน้อยนี่ลาวก็สิมาตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงค่ะ ถามว่าลาวขายฮอดจักโมงว่าติ ก็คือว่ากับข้าวเบิดตอนใดลาวก็กลับตอนนั้นล่ะค่ะ พิกัดของร้านยายน้อยนั่นลาวก็สิอยู่ปากทางเข้าตลาดปราสาท อยู่ข้างหลังวินมอเตอร์ไซค์ ใกล้ๆกับป้ายตลาดสดปราสาทของเฮานั่นเองจ้า สำหรับราคากับข้าวของยายน้อยนั่น ลาวก็สิขายอยู่ที่ถุงละห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนี่ก็คือว่าปริมาณหลายหลายค่ะพี่น้อง หลายจนว่าลางเทื่อนี่กินบ่เบิดเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องคนใดได้ผ่านไปผ่านมาตลาดสดปราสาท หรือว่ามาย่างตลาดสดในช่วงตอนเช้านั้น ก็สามารถแวะมาอุดหนุนยายน้อยได้เลยเด้อค่ะ เอาล่ะค่ะ สำหรับคลิปในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ